สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรีวิวนะครับ แล้วก็ unbox นะครับ แกะกล่องของจากจีนนะครับวันนี้ อันนี้เป็น Oscilloscope นะครับผมเป็นชุด kit ที่เขากำลังฮิตกันเลยนะครับ เห็นมีคนนู้นคนนี้สั่งมานะครับ แล้วก็รีวิวกัน เพราะราคามันถูกนะครับ อยู่ที่ 22 ดอลลาร์นะครับ ไม่เกินนี้ประมาณ 22-23 ดอลลาร์นะครับ สเปคของมันก็คือ มีอัตรา sampling นะครับ 1 millisample นะครับ ต่อวินะครับ bandwidth อยู่ที่ 0 ถึง 200 กิโลเฮิรตซ์นะครับ มีความไวอยู่ที่ 5 มิลลิโวลต์ diff นะครับ ถึง 20 มิลลิโวลต์ diff นะครับ แรงดันไฟฟ้าสูงสุด 50 โวลต์ peak นะครับ ความต้านทาน input 1 เมกะโอห์มนะครับ 20 พิโคฟารัด ความละเอียด 20 บิตนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ ความกว้างหน้าจอก็อยู่ที่ประมาณ 1024 บิตนะครับ 24 จุดนะครับ ไฟ DC AC นะครับ ฐานเวลาก็ 500 วิต่อ diff นะครับ ถึง 10 microsec นะครับ ต่อวิ ต่อ diff นะครับ ต่อ diff นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ พอดีผมเปิดเว็บแล้วมันแปลให้นะครับ ก็เลยงงเลย เมื่อกี้ก็เตรียมแล้ว แหมให้ตายสิ โอเค เรามาแกะกันเลยครับ อันนี้ก็ได้มาเร็วมากๆเลย สั่งไปวันที่ 25 นะครับ 25 เดือนกุมภานะครับ วันศุกร์ที่ 3 มาถึงแล้วนะครับ ถือว่าเร็วมากเลย 25 กุมภา วันศุกร์ที่ 3 มาถึงแล้ว เร็วมาก เร็วมาก ไม่เกิน 7 วันนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ บางทีบางล็อตก็ส่งช้า บางล็อตก็ส่งเร็วนะครับ มันก็แตกต่างกันไป ล็อตที่ได้มานี่ก็คือสั่งไว้ที่ 24 มาถึงก่อนสินค้าอื่นๆที่สั่งไว้ก่อนอีกอะไรอย่างนี้ นะครับ สเปคภาษาอังกฤษก็ maximum นะครับ real time sampling rate 1 mega sample นะครับ ต่อวิ analog bandwidth 0 ถึง 200K sensitive นะครับ 5 มิลลิโวลต์ต่อ diff ถึง 20 มิลลิโวลต์ต่อ diff maximum input voltage 50 โวลต์ peak to peak นะครับ input impedance นะครับ 1 เมกะโอห์ม 20 พิโคฟารัด accuracy นะครับ 12 บิต record length นะครับ 1024 point coupling mode ก็คือ DC AC ground ครับ time base length 500 วิต่อ diff นะครับ ถึง 10 microsec ต่อ diff นะครับ โวลต์ diff อะไรพวกนี้นะครับ ที่ปรับ trigger mode auto normal and single นะครับ แล้วก็ trigger position center of buffer supply ใช้ DC 10 DC 9 โวลต์นะครับ 8 ถึง 10 โวลต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคมาดูมันในกล่องนะครับบอกว่ามีตัว kit มัน1ตัวนะครับแล้วก็โพบแล้วก็เคสนะครับแล้วก็ manual 3แผ่น แกะเลย ใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์ก็ถึงแล้วครับอันนี้ส่งเร็วมาก ครับโอเค ก็พบกับกล่องแบบนี้ นี่นะครับ QC Part QC Part นี่ก็คือคงจะของครบนะครับ โอ้คัตเตอร์ไม่คมเลยโอเค ครับจากที่บอกว่ามีพบโอเคพบมีแล้ว พบแบบบาคีบไปด้วย แล้วก็ คู่มือ3แผ่นนะครับ คู่มือ3แผ่น แล้วก็ตัวคิดมันนะครับอันนี้เป็นแผ่น PCB นะครับ โอเคแล้วก็กล่อง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในนี้ ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ หมดแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับของที่มีในกล่อง ตัวคิดนะครับโพบเคส นะครับประมาณนี้ ไหนไม่ได้เลยของใหม่ต้องดมนะครับ ก็เป็น PCB ก็ประกอบ ตัวที่เป็น SMD มาให้หมดแล้วนะครับ ตัว PCB ประกอบ SMD มาให้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ถือว่าโอเคเลยถ้ามันประกอบ SMD มาให้เราก็ไม่ต้องปวดลูกตากันไป นะครับ ประกอบจอมาให้เรียบร้อยแล้ว ครับประมาณนี้ ก็นะครับ controller เป็น STM32 นะครับ 32F103 นะครับเป็น ARM นะครับ M3 จอ 2.4 นิ้ว ทีเดียวเองนะฮะ โอเคก็ นะครับเสร็จแล้วก็ไปประกอบกันเลย นะครับผม นี่นะครับอุปกรณ์ นี่ครับผม ก็จะมีโพสคู่มือนะครับ ตัวเคสนะครับ DIY ตัว PCB 2 แผ่นนะครับ แผ่นที่มีจอกับไม่มีจอนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ๋อมีอีก3แผ่นเป็นน่าจะเป็นตัว DC ไฟเลี้ยง ครับผมตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกัน ครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็คือก่อนเมื่อกี้นี้ก็จะมีการตั้งค่าขอบสัญญาณก็คือ calibrate มันนั่นเองนะครับ ตามคู่มือ นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประกอบเสร็จนะครับ มีการวัดไฟตามจุดต่างๆนะครับ จากนั้นก็ มีการตั้งค่าของขอบ ของหัวโพบนะครับ calibrate มันนะครับ ขอบสัญญาณต่างๆนะครับ ที่มีทิปหนึ่งก็คือ มัน ประกอบ R30 มาให้นะครับ ให้เราถอดออกนะครับ เพื่อที่จะ R30 ตัวนี้มันบายพาสนะครับ ให้เรา remove ออก ไม่งั้น ใช้สวิตช์เปิดปิดไม่ได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โดยรวมก็โอเคนะครับ พอใช้ได้นะครับผม ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ